สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงวันเลือกตั้งนั้นก็ใกล้เข้ามาขึ้นทุกทีนะครับท่านผู้ชมสำหรับเดือนหน้าครับท่านใกล้จะถึงแล้วนะเนี่ยแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าช่วงนี้ก็เป็นเวลาดีนะครับท่านผู้ชมแห่งการเดินสายครับท่านหาเสียงนะเนี่ยโอภาปราศัยแล้วก็ดีเบตนะครับท่านผู้ชมควบคู่ขนานมากับอะไรจ้าควบคู่ขนานมากับตอนนี้ครับท่านผลโพลนะเนี่ยเฮ้ยเท้งณัฐพงศ์นะครับท่านผู้ชมก็นำทุกโพลเลยนะครับท่านโพลทุกครั้งครับท่านนำลิ้วทุกโพลอะไรประมาณนี้แล้วจะชนะไหมจ๊ะก็ต้องชนะอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมใครจะไปแพ้ได้จ้ารอบนี้หลังจากที่ตอนนี้ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาปะฉะด่าอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยลั่นไว้เฮ้ยบอกว่าเนี่ยแหมโตเร็วเกินไปนะครับท่านผู้ชมเลยพองครับท่านแกใช้คำว่าบวมนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าเฮ้ยยังไม่รู้จักรสของความพ่ายแพ้หรือเปล่ารอบนี้ชูวิทย์เลยออกมาต้องทำการสั่งสอนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างจ๊ะเจี๊ยบอมรัตน์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานเมื่อวานซืนครับท่านโผล่ออกรายการถกไม่เถียงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยกับทอมเครือโสพลนะเนี่ยเฮ้ยทอมเครือโสพลก็พยายามจะคุยนะครับท่านเจี๊ยบบอกอ๋อไม่คุยค่ะไม่คุยถามทำไมเราจ้าเจี๊ยบไม่คุยเนี่ยมันออกรายการร่วมกันเออไม่คุยไม่คุยจะคุยกับพิธีกรผ่านพิธีกรนะครับท่านผู้ชมอย่างกับผ่านประธานสภาอะไรประมาณนี้เจี๊ยบบอกไว้ครับท่านสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้โหคาบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมก็เรียกว่ายับคาจอครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยกลับมาอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมอันนี้เรียกว่าพังเพราะปากหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้เว้ยเฮ้ยเจี๊ยบโมโหเดือดมากนะครับท่านผู้ชมเนี่ยดูซิตอนนี้ชีวิตนะเนี่ยแล้วก็มีพวกอะไรวะมีเหมือนกับว่าเป็นพวกคนโดนจ้างมานะครับท่านผู้ชมบางกลุ่มนะเนี่ยมาโจมตีพรรคประชาชนพรรคส้มของเรานะเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้เพราะอะไรจ้าพรรคเรามาแรงเหลือล้นนะครับท่านผู้ชมแรงแซงทางโค้งกันเลยทีเดียวครับท่านแซงทางโค้งขนาดที่ว่าโอ้ยหลุดโค้งเลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้บางส่วนก็ไปคอมเมนต์นะเนี่ยสงสารเหลือเกินสงสารเจี๊ยบใช่ไหมบอกไม่ใช่สงสารตำรวจนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยจากสีส้มครับท่านมีเทาไม่มีเรานะครับท่านผู้ชมมีเทาไม่มีส้มครับท่านแล้วก็ยังไงต่อจ้าแต่ว่ามีสีกากีนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมสีนี้อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเจี๊ยบอมรัตน์ก็ทำการโอภาปาใสนะครับท่านผู้ชมที่ใดที่หนึ่งครับท่านใต้ฟ้าบนดินนะเนี่ยบอกเนี่ยมันมีคนอยู่คนหนึ่งนะเนี่ยชื่อชูวิทย์เนี่ยเห็นไหมมันเห็นเรามาแรงเหลือเกินนะเนี่ยออกมาพร้อมกับสมุนอะไรประมาณนี้เฮ้ยเนี่ยมันเป็นคนที่ใกล้จะจุดๆแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ฟื้นมาได้อะไรประมาณนี้ผมนั่งฟังแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยถ้าเกิดเบิ่มผมเป็นผู้สมัครสสเขตตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมกูก็ต้องเอาเฮ้ยขุดหลุมนะครับท่านผู้ชมขุดดินเลยครับท่านเล่นไงต่อจ้าเอาหัวซุกไปในดินนะครับท่านผู้ชมบอกเฮ้ยธรณีนะเนี่ยช่วยสูบกูไปตอนนี้เลยได้ไหมอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้จะถือไม้ทำอะไรนะครับท่านผู้ชม สองสาม ตัวครับท่านอยู่แบบเนี้ยอ่ะอ่ะเนี่ยเห็นไหมรู้ไหมอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ผมดูแล้วแม่งคล้ายๆคิงคองเข้าไปขึ้นทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าเนี่ยสายตาอย่ามองอย่างนั้นได้ไหมแล้วยังไงต่อจ้าอืมแล้วก็ข้ามผ่านข่าวนี้ไปนะครับท่านผู้ชมมาไว้ว่าแม่งมึงเอ้ยแทบจะไล่ขวิดเลยหรือเปล่านะเนี่ยอันนี้ยายผัวตาข้างบ้านวิ่งมาบอกนะครับท่านเฮ้ย เอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยรถพยาบาลยังไม่มาเอ้ยทำไมนะเออยายช็อกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไปดูมือถือช็อกอะไรวะอ๋อช็อกโกแลตนะครับท่านผู้ชมกำลังกินอยู่ครับท่านพร้อมกับดูเจี๊ยบอมรัตน์อะไรประมาณนี้ก็สุดเดือดไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมบอกชูวิทย์เนี่ยคนที่ใกล้จะตุยตุยอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มาโจมตีพรรคเราเพราะเราพรรคเรานั้นมาแรงแซงทางโค้งนะครับท่านผู้ชมโดยชูวิทย์ก็ออกมาบอกครับท่านเดี๋ยวก็มีอีกเดี๋ยวก็มีอีกแล้วเนี่ยสำหรับหมายจับเมื่อวานเมื่อวานซืนเจี๊ยบก็ออกมาฟาดฟัดนะครับท่านผู้ชมทำไมไม่จับเสียทีเดียวอะไรประมาณนี้ทำไมต้องปล่อยให้หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ตามจับอะไรประมาณนี้ก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมโอ้โห อืมไม่สามารถที่จะเอาคำบรรยายที่แกพูดนั้นเอามานำเสนอได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่รู้แล้วแม่จะรับไม่ได้ครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็มาถึงหัวหน้าเท้งบ้างนะครับท่านผู้ชมหลังจากช่วยประชากรชาวไทยมาอย่างเนิ่นนานครับท่านด้วยการสบตานะครับท่านผู้ชมช่วยชาวประชาอย่างเข้าใจครับท่านเข้าใจทั่วถึงนะเนี่ยแม่เนยรอบหน้าต้องลุ้นนะครับท่านเฮ้ยจะไม่เลือกไม่ได้แล้วนะเนี่ยตอนนี้สองจิตสองใจนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหมอวรงค์นะเนี่ยเบอร์ยี่สิบเก้าครับท่านมีโครงการเด่นดีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไทยภักดีพรุ่งนี้รวยเกิดอะไรขึ้นบ้างจ้าจะไม่มีแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยอีกต่อไปแล้วนะเนี่ยผมก็เฮ้ยกูต้องเลือกแล้วหรือเปล่าวะแล้วก็มา ยังไงต่อมาสะดุดที่แลมโบ้อีสานนะครับท่านผู้ชมออกไปเดินตามสถานที่ต่างๆครับท่านสสสุพรมาแล้วสสสุพรมาแล้วผมก็เฮ้ยสุพรให้มันไข่วะพอดูเอาเออว่ะชื่อเก่าแลมโบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมสสแลมโบ้มาแล้วแล้วไงต่อจีทีนี้ไปเดินในตลาดนะครับท่านผู้ชมวังเวงครับท่านไม่ค่อยมีคนมาอะไรวะเนี่ยเดินตามเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมแต่แลมโบ้ก็ยังได้เนื้อที่สื่อนะครับท่านผู้ชมแต่คนนี้ขาดไปไม่ได้ครับท่านเท้งนะครับท่านผู้ชมมาแรงแซงทุกโค้งครับท่านตอนนี้นะเนี่ยแทบจะโอ้ยแรงแรงตามตังพังตามตีนหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโพเวทีดีเบตนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ถามคำถามนะเนี่ยกับหัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆที่นั่งอยู่นะครับท่านผู้ชมอันนี้มันเหมือนกับว่ายื่นหน้ายื่นคางแบ้ก็กระแทกเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้โดยนึกอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกเท้งก็เผลอๆพูดมาแบบนี้นะครับท่านมีส้มไม่มีเทานะเนี่ยมีเทาเราจัดการนะครับเอาออกจากพรรคทันทีเนี่ยขอถามไว้เฮ้ยหัวหน้าพรรคต่างๆที่นั่งอยู่กันตรงนี้นะเนี่ยถ้าเกิดระหว่างนี้มีการออกหมายจับอีกนะเนี่ยตำรวจออกหมายจับอะไรประมาณนี้อีกนะเนี่ยผู้สำหรับผู้สมัครของพวกท่านเนี่ยพวกท่านจะทำเหมือนกับผมหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเหมือนกับพรรคของเขานะครับท่านผู้ชมหลังจากเท้งออกมาโอภาปราศัยหาเสียงให้กับบุญยฤทธิ์นะครับท่านผู้ชมบุญยฤทธิ์เราลุ่งโลดนะครับท่านผู้ชมสุวรรณล่วงโรยครับท่านไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำตอนนี้เอ้าเป็นอย่างไรกันบ้างจ๊ะโอ้ยก็โดนหัวหน้าพรรคโอกาสใหม่นะครับท่านผู้ชมจตุพรมาแล้วครับท่านถามจตุพรนักฟันธงหรือเปล่าบอกไม่ใช่จตุพรบุรุษพัฒน์อ๋อเนี่ยถ้าเกิดสมมติพวกคุณเจอแบบผมเนี่ยพรรคส้มเนี่ยตำรวจออกหมายจับแล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้ออกหมายจับมาลืนมาเรื่องอะไรประมาณนี้จับผู้สมัครอะไรประมาณนี้พวกท่านจะทำเหมือนผมไหมเขาก็ตอบมาทันใดว่าโอ้ยต้องทำอยู่แล้วนะเนี่ยอย่างที่น้องว่าเลยแต่ไอ้ทำที่ว่านี้พี่ต้องลาออกก่อนสิเว้ยเฮ้ยแม่เราเป็นคนเลือกคนชั่วมาแบบนี้เราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับท่านผู้ชมเท้งถึงกับขั้นฮะ ทำไมจ๊ะโอ้โห พลาดแล้วนะครับท่านผู้ชมอือหือถึงกับเศร้ากันเลยทีเดียวครับท่านถ้าเกิดผมเจอเหรอจตุพรบุรุษพัฒน์บอกนะเนี่ยถ้าเกิดเจอแบบที่เท้งว่านะเนี่ยถ้าเป็นในพรรคผมเหรอผมก็ต้องลาออกสิเพราะผมเป็นหัวหน้าเป็นคนเลือกเข้ามานะเนี่ยเขาชั่วแล้วก็ต้องออกไปนะครับท่านผู้ชมแล้วเท้งเหรอจ๊ะแม่งมึงเอ้ยหน้าเหลือสองขีดสองนิ้วเลยครับท่าน ก็เรียกว่าพังพินาศนะครับท่านผู้ชมวิลาสสันตโลกันเลยทีเดียวครับท่านเออโอ้ยเจี๊ยบอมรัตน์ก็ออกมานะเนี่ยแล้วก็ใช้คำพูดคำจาแบบแหมสุดยอดนะครับท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่ซาดิสดีนะครับท่านนึกถึงกองบรรณาการเซ็นเซอร์เลยเว้ยถ้าเกิดสมมติต้องเซ็นเซอร์อะไรประมาณนี้คงจะเมื่อยหน้าดูแต่อันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญเนี่ยชูวิทย์คนที่กำลังใกล้จะไอ้นั้นแล้วนะเนี่ยออกมาโจมตีพรรคเราอย่างมีนัยสำคัญเพราะพรรคเรามาแรงแซงทางโค้งนะครับท่านผู้ชมแต่อาการมือเฮ้ยเฮ้ยผมไม่อยากทำมากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปเหมือนคิงคองเข้าไปอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้อันนี้ชาวบ้านบอกนะเนี่ยผมก็บอกว่าใจเย็นๆได้ไหมฮะเป๊ปซี่สองถุงแล้วไงต่อจ้าก็ยังไม่ได้อะไรนะครับท่านผู้ชมเขาบอกเฮ้ยกูไม่ขายวันนี้ปิดร้านปิดร้านไม่ต้องทำอะไรเพราะอะไรจ้าเนี่ยเขาเถียงกันเรื่องเท้งมึงถามได้อย่างไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมถามแล้วก็พังเพราะปากเลยครับท่านถ้าเกิดประชาชนส้มผิดนะเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะแค่ลาออกเว้ยเฮ้ยพรรคโอกาสใหม่เนี่ยจตุพรบุรุษพัฒน์อะไรเนี่ยหัวหน้าลาออกเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่น่าถามนะครับท่านผู้ชมอันนี้เหมือนกับยื่นคางให้เขาเสยเสยให้นะครับท่านแม่งเอ้ยเดี๋ยวบัตรชอนแม่งเลยประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้โอ้ยเหมือนทำท่าว่าไม่โดนไม่หลับนะครับท่านผู้ชมพับกลับมาได้อะไรประมาณนี้ไม่ตบไม่ตีอาจจะไม่ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมเจอดอกแรกกระแทกกลางกระบาลมีส้มไม่มีเทามีเทาเราจัดการขอโทษพี่น้องด้วยนะเนี่ยจังหวัดอะไรวะเออที่มันโดนจับไปนะครับท่านไอ้เขตสามสิบสามบางพลัดด้วยนะครับท่านที่อันนั้นน่ะคดีฟอกเงินยาเสพติด สองหมื่น กว่าล้านเลยไอ้เบนสมิธมาช่วยเออสู้อะไรกูได้วะเนี่ยมึงกี่พันล้านไม่รู้แต่กูละจ้าสองหมื่นล้านนะครับท่านผู้ชมที่โดนกล่าวหาอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดพวกท่านเจอแบบผมนะเนี่ยตำรวจออกหมายจับผู้สมัครพรรคพวกท่านวันนี้วันพรุ่งนี้มาเรื่องนี้ก่อนวันเลือกตั้งใหญ่จะเกิดอะไรขึ้นจันท่านจะทำเหมือนผมไหม ผมลาออกจะอยู่ได้ยังไงนะเนี่ยผมเป็นคนคัดสรรเลือกเข้ามาคนชัวร์ๆมาแล้วก็ต้องออกไปนะครับท่านผู้ชม จริงๆโอ้ยเออจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมพลาดจริงๆครับท่านพลาดจริงพลาดจริงๆไม่ติงนังนะครับท่านผู้ชมแล้วจะทำอย่างไรต่อจ้ะเนี่ยก็เละเทะเลยนะครับท่านผู้ชมกูก็ไปไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยอ๋อกูมาเจออีกแล้วเอ้าพรรคโอกาสใหม่เฮ้ยพรรคเดียวกับไอ้คนเมื่อกี้เปล่าวะเอ้าแลมโบ้เสกสกลเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยโอกาสสำหรับคนไทยทุกคน เดี๋ยวโอกาสสำหรับคนไทยทุกคนนะครับท่านรวมกูเข้าไปด้วยเปล่าวะเออป้าสายใหญ่เปิดหัวใจแลมโบ้อีสานนักสาบานมือวางอันดับต้นหมอไม่มีเปิดใจอะไรวะเปิดหัวใจโบ้ด็อกเตอร์เสกสกลโอ้ยตายแล้ว แม่งเอ้ยเออถึงว่าไอ้ด็อกเตอร์ข้างบ้านผมเนี่ยมันปั่นป่วนจังนะครับท่านผู้ชมตรงนั้นถามเมื่อไรจ้ะพี่พี่ไม่ไหวแล้วพี่จะเอาอาวุธไปคืนเพราะอะไรวะเดี๋ยวเหตุผลพี่ค่อยมาบอกอีกทีนึงเขาก็รีบขึ้นรถแก๊ปไปนะครับท่านผู้ชมเรียกแก๊ปอะไรวะเนี่ยลิมูซีนมาเลยนะครับท่านไปไหนวะแม่งเอ้ยอยากจะรู้กลับมาอีกทีนึงถามไปคืนอะไรวะวุฒด็อกเตอร์แต่เขาไม่ให้คืนเพราะอะไรเหรอจ๊ะพี่เพราะเนี่ย ดรเสกสกลก็มีแล้วเนี่ยพี่กูว่ากลืนดีกว่าอะไรประมาณนี้โอกาสใหญ่โอกาสใหม่ของคนไทยทุกคนนะครับท่านผู้ชมเลือกแลมโบ้เสกสกลเดินเข้าสภาเพราะสุพรมาแล้วครับท่านกูว่าหูดีอีกแล้วครับท่านสสสุกรมาแล้วผมก็เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะอะไรหูนะครับท่านผู้ชมหัวไหล่ตูดไม่มีในนี้นะครับท่านผู้ชมแต่โอ้สุดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่าน ทีนี้ตาอนุทินบ้างนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างเฮ้ยตาอนุทินยายยายไหนยายไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อนุทินนะครับท่านไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาอีกนะครับท่านผู้ชมเนี่ยอนุทินรอบหน้าจะเป็นอย่างนั้นรอบหน้าจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะไม่จับมือแล้วนะเนี่ยเท้งบอกนะเนี่ยถ้าเกิดเราได้เป็นที่หนึ่งเราก็จะไม่เป็นที่สองถ้าเกิดเราเป็นที่สองเราก็จะไม่ได้อะไรแล้วนะครับท่านผู้ชมเราจะไม่จับมือกับอนุทินอันนี้มันเรื่องส่วนตัวหรือเปล่าวะเพราะอนุทินยังไม่แก้รัฐธรรมนูญให้นะครับท่านณัฐวุฒิใสยเกื้อบอกไอ้นี่แม่งเอ้ยรัฐบาลคนละครึ่งเว้ยเฮ้ยของแท้กันเลยทีเดียวไปไหนก็คนละครึ่งอันนี้ก็คนละครึ่งเออสู่อะไรวะเนี่ย <laughs> เคนละวันเครนละวันแล้วนะครับท่านผู้ชมคนละครึ่งเนี่ยเขาให้อยู่สี่เดือนสองเดือนยุบสภาแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วพรรคส้มเหรอจ๊ะบรรลัยจักกว่าเดิมนะครับท่านแม่กุญแจดอกนั้นที่เราใฝ่ฝันนะเนี่ยว่าเราได้ใกล้ชิดที่สุดแล้วตั้งแต่เกิดมาชั่วนาตาปีนะเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันใกล้ขึ้นมาขึ้นทุกทีแล้วครับท่านไอประชากรบางส่วนอีกแล้วนะเนี่ยไม่ทนไว้ค่อยบอกเนี่ยเฮ้อเพราะแบบนี้ใช่ไหมมีการวางแผนมาหรือเปล่าว่าอะไรจ๊ะเฮ้ยอันนี้จากชูวิทย์แน่เลยเว้ยเฮ้ยเนี่ยพอแก้รัฐธรรมนูญเสร็จแล้วเป็นอย่างไรจ๊ะเราก็จะมาเป็นเอ้ยเลือกตั้งครั้งหน้าเขาก็จะเชื่อนะเนี่ยตอนนี้เขาเชื่ออยู่นะครับท่านผู้ชมสองร้อยห้า สองร้อยสี่ สองร้อยแปดอะไรประมาณนี้เราจะเป็นรัฐบาลเปิดตัวรัฐมนตรีมาแล้วนะครับท่านผู้ชมซุปเปอร์ออสตาอะไรของเขาไม่รู้ซุปเปอร์ดาวรุ่งนะครับท่านไม่รู้จะไปพุ่งสู่เมรุหรือเปล่าเปิดออกมายิ่งเป็นเป้าขุดเข้าไปใหญ่นะครับท่านผู้ชมด้วยความไม่ทนนะเนี่ยเจี๊ยบอมรัตน์ก็ออกมาเดือดชูวิทย์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เถียงสู้ทอมเครือโสภณไม่ได้โดนแย่แล้วหลุดนะครับท่านผู้ชมแทบสุดคาจอกันเลยทีเดียวเนี่ยเห็นไหมมีพรรคไหนจะเด่นเหมือนเราบ้างเรามาแรงแซงทุกโค้งกันเลยทีเดียวตอนนี้มาแรงมากมาแรงมากมึงกลัวชูวิทย์ทำไมวะเออเขาว่าคนคนเดียวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยถือไมโครโฟนสามอันสับประโขงสองอันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไมค์อะไรก็ไม่รู้อันหนึ่งนะครับท่าน อยู่แบบเนี้ยผมก็ดูเฮ้ยใกล้แล้วเว้ยไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเนี่ยชูวิทย์ออกมาแบบนี้มีจุดประสงค์เพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้แหมมันมีพรรคไหนที่จะการเมืองใหม่กว่าพรรคเรานะครับท่านเนี่ยเห็นไหมเราจะไม่มีการเมืองแบบนั้นแบบนี้เพราะเราเปิดว่าที่รัฐมนตรีมาให้ทุกคนเห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าจะต้องร้องว่าว้าวนะครับท่านผู้ชมยังไงต่อโอ้บะส่งจริงเลยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจก็ออกมาประมาณชนี้นะครับท่านผู้ชมเจี๊ยบเจอตัดคะแนนหรือเปล่าเอ้ยเออว่ะเฮ้ยเออใช่เข้ามาหาเสียง ลืมถามว่าหาเสียงเข้าหรือหาเสียงออกวะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมซับวูเฟอร์แทบแตกกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้อนุทินเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยเจอหัวนี้แล้วก็ยังไม่ได้แถลงไขทีนะครับท่านผู้ชม เนี่ยหลังจากโดนทัวร์ลงอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เว้ยเฮ้ยเอ้าอนุทินทำไมเป็นแบบนี้นะเนี่ยอยู่ๆมาไล่พรรคส้มของผมเนี่ยดูหัวหน้าพรรคโอกาสใหม่ไว้เนี่ยที่กลางเวทีดีเบตเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติเจอแบบเราจะเป็นอย่างไรเท้งถามนะครับท่านจตุพรประหลัดตุ๋มประหลัดแต้มอะไรบอกอ๋อผมก็ลาออกสิเว้ยเฮ้ยไล่ส้มดูหัวหน้าพรรคโอกาสใหม่ลาออกถ้าเอี่ยวทุนเทานะครับท่านผู้ชมแม่มีเราแล้วก็มันเศร้าเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม ก็หาเสียงครับท่านเราเป็นคนดีกว่าใครนะครับท่านผู้ชมเราเจ๋งกว่าเพื่อนครับท่านไอคนที่แม่งเทาไอ้นี่อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าพอล้มก็จะต้องโดนแบบเท่าเทียมนะครับท่านผู้ชมนึกไม่ออกบอกไม่ถูกเลือกบุญยฤทธิ์นะเนี่ยได้ทั้งสองสามเด้งได้ได้ไงบ้างวะเออป๊อกเด้งหรือเปล่าบอกไม่ใช่อันนั้นอีกคนนึงมาเล่นไอ้ทำเว็บพนัน เฮ้ย เอ้ยได้ทั้งเท้งเป็นนายกเออแล้วก็ได้บุญยฤทธิ์นั้นเนี่ยโดนจับไปแล้วตอนนี้ไปหาเสียงอยู่ในตารางนะครับท่านผู้ชมเรือนจำคลองเปรมบางขวางไอ้บางขวางต้องการตัวไปช่วยราชการชั่วคราวเฮ้ยออกมาก็ไม่ได้ทันใดที่เขาอะไรวะโดนจับเขาก็ไม่ใช่คนของเราแล้วนะเนี่ยเราก็ไม่อุ้มนะครับท่านผู้ชม มันก็อุ้มไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยแต่ที่รู้ๆรังสิมันต์โรมครับท่านไอ้นี่ก็เป็นตัวเปิดประเด็นนะครับท่านผู้ชมเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็แปะแหมะทิ้งไว้แล้วก็ไปอย่างเงียบๆครับท่านไอ้นี่ก็ยังคงจมปักจมเขี่ยอยู่กับอะไรวะเบนสมิธนะครับท่านผู้ชมทั้งที่พรรคของเขานั้นก็มีบุญยฤทธิ์เป็นของตัวเองครับท่าน สองหมื่นล้านนี่เกทับได้หลายคนนะครับท่านผู้ชมเอาไว้เฮ้ยเจอไผ่ลิกส่งประกวดบ้างนะครับท่านผู้ชมกล้าธรรมนัสครับท่านเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะบนเวทีดีเบตนะเนี่ยถามอย่างไรให้เข้าตัวนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่ต่างจากเท้งเท่าไหร่เลยครับท่านหน้ายุหน้ายี่เลยนะเนี่ยไผ่ลิกก็บอกว่าโอ้ยนี่ตอนอยู่ในกรรมาธิการไม่เห็นคุณแอคอาร์ตอย่างนั้นอย่างนี้เลยพอมาตรงนี้ทำเป็นแอคอาร์ตแอคแอดอะไรประมาณนี้เอาถามว่าอะไรจ๊ะเนี่ยเขาลงว่าไผ่น็อกโลมผมก็ไม่รู้เหมือนกันกูอ่านตามตัวอักษร อืมไผ่ลิกน็อกลมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ตัวอักษรมีไว้แบบนี้เฮ้ยหลังจากเนี่ยเฮ้ยเนี่ยไผ่ลิกไว้เฮ้ยทำไมไม่ไปบอกธรรมนัสเนี่ยให้ธรรมนัสไปบอกกับนายกรัฐมนตรีเนี่ยอนุทินเห็นไหมที่เราโหวตไปเป็นนายกเนี่ยไปบอกสิเว้ยเฮ้ยว่าตอนนี้อะไรวะมีอะไรวะเนี่ยเกี่ยวกับพนันออนไลน์อะไรตรงนั้นตรงนี้บ้างนะครับท่านผู้ชมรู้มากนักไม่ใช่เหรอทำไมไม่ยอมไปบอกนะครับท่านไผ่ก็เหมือนกับสวนกลับมาเอ้าแล้วที่อยู่ในพรรคคุณล่ะมันอยู่ใกล้ๆกันเลยนะเนี่ยเอ้ยอันนั้นก็เป็นอดีตสสเฮ้ยทำไมทุกคนเห็นนะเนี่ยโลมเห็นทุกทุกทุกคนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังไงต่อจ๊ะแต่โลมไม่เห็นไอ้ที่มันอยู่ใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมโอ้ยผมฟังแล้วอือหือ ปี๊บต้องเข้าแล้วนะครับท่านผู้ชมไอ้ขุดดินตรงเมื่อกี้ไม่อยู่แล้วครับท่านอันนี้ต้องขุดหลุมฝังนะครับท่านผู้ชมพังคาเมนกันเลยทีเดียวไผ่นอกรังสิมันโรมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเออไล่ไปปัดกวาดบ้านตัวเองก่อนนะเนี่ยค่อยมาใส่เกือกเสือกเรื่องชาวบ้านคนอื่นอืม ใส่ใจเออค่อยมาว่าคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับท่านก็ไผ่สวนโลมอะไรเนี่ยจะกล่าวหาใครต้องมีหลักฐานอย่ามาพูดมโนลอยๆเฮ้ยทำไมเนี่ยเนี่ยทำไมนัดไม่ไปบอกอะไรวะใครวะเอาอนุทินอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องพนันอันที่จริงผมก็รู้นะเนี่ยเขาก็รู้กันเกือบทั้งสภาเนี่ยมันมีอะไรวะทำเว็บพนันอยู่คนหนึ่งนะเนี่ยที่อยู่พรรคคุณนะอะไรประมาณนี้ทำไมคุณถึงไม่รู้รู้ทุกเรื่องทำไมไม่รู้มึงบอกมานะไม่ใช่ไม่มีก็ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาประมาณละชนนี้แหละครับท่านโอ้แต่อันนี้ฮะ แม่เย็บข้างแล้วนะครับท่าน เฮ้ยไม่ได้ถามทำไมจ๊ะเดี๋ยวเป็นเรื่องนะครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ยเออใช่ไม่ดีนะครับท่านผู้ชมบางทีมันก็ต้องสแกนออกครับท่านเฮ้ยถ้าเป็นมาดามเดียอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเอารูปขึ้นอย่างดีนะครับท่านผู้ชมอุ้งอิงเหรอจ้าโอ้ยสดใสชื่นมื่นนะครับท่านผู้ชมพอเห็นเจี๊ยบเมื่อกี้โอ้ยเหมือนจะเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะไม่รู้ว่าคิงคองหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไอ้บางคนไปคอมเมนต์แบบนี้นะเนี่ยผมจะตามไล่ต่อว่าก็ไม่ทันทำไมจ๊ะต้องมาขายเฮ้ยลูกหยีก่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยระหว่างทางที่เดินไปนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะไปไหนแต่มันง่วงดูช่อง Nut View แล้วง่วงซื้อลูกหยีช่วยท่านได้ครับท่านนอนไม่หลับซื้อลูกหยีไปกินก่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเท่าไหร่จ๊ะเนี่ยลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีบุญจริตก็ไม่มีเป็นของตัวเองครับท่านก็เลยต้องปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ววินาศอีกแล้วครับท่านปลาเห็ดโคนทุบก็ไปหยิบผิดเป็นปลากระพงทุบอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโอกาสไม่ได้มีให้แก้ตัวบ่อยๆไม่ได้ใช้เปลืองอะไรจะเนี่ยปลากระพงทุบครับท่านควบคู่มากับปลาเห็ดโคนทุบที่ไม่รู้ตอนนี้ไปผุบอยู่ตรงไหนแล้วนะเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมสีเหลืองครับท่านไม่มีสีเทาปนเลยนะเนี่ยเพราะคือทุเรียนร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสั่งซื้อเข้ามาได้สแกน คิว อาร์ Code ที่ผมตรงนี้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ก็ได้ครับท่าน กระส่ายกระสับนะครับท่านผู้ชมนอนไม่หลับเพราะกินลูกหยีเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเอ้ยต่อเนื่องครับท่านอันนี้นะเนี่ยหลังจากกินลูกหยีนอนไม่หลับดิฟช่วยท่านได้ครับท่านหลับแล้วก็หลับให้ดีขึ้นหลับได้ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมนอนเต็มอิ่มหลับเต็มตื่นฟื้นขึ้นมาก็มีแรงใช้ชีวิตต่อไปนะครับท่านผู้ชมที่สำคัญหลับแล้วตื่นทุกกรณีกันเลยทีเดียวก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ไปได้ครับท่านเออว่ะ เออขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเฮ้ยตอนนี้ผมพบหนึ่งอัตราแล้วนะครับท่าน ว่าใครเนี่ยสมควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบฉับพลันนะครับท่านผู้ชมความเครียดสะสมนั้นเนี่ยเกือบจะเป็นลมกลางรถกลางแดดก็ได้ครับท่านถือมุงถือไม้สองสามอัน เอ้าดิบไปกินอะไรประมาณนี้ดีดเลยทีนี้นะครับท่านผู้ชมมีสูตรกลางวันกลางคืนด้วยครับท่านก็ว่ากันไปก็ไม่รู้จะทำผือดีจริงๆนะครับท่านผู้ชมชัดเจนไม่หยุดหย่อนครับท่านชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เผยสาเหตุทำไมต้องสั่งสอนพรรคส้มนั่นเนี่ยเพราะว่าตอนนี้โตเร็วเกินไปส่งผลให้บวมนะครับท่านนึกถึงคนโรคไตเลยเว้ยเฮ้ยบวมนะเนี่ยตอนนี้เริ่มลำพองหนักแล้วเพราะอะไรเจ้าเนี่ยแหม่เหมือนกับตก กับดักนะครับท่านผู้ชมแห่งความสำเร็จครับท่าน รอบแล้วนั้นแปดสิบนะครับท่านรอบนี้ล่ะจ๊ะอืมร้อยสี่รอบหน้าเขาคูณสองแล้วช่อบริกาสวัสดีค่ะคุณสรยุทธ์ถามทำไมเจ้าช่อเฮ้ยไม่ใช่กูต้องถามมึงสิวะว่าเป็นไงบ้างช่อสบายดีหรือเปล่าเดี๋ยวติ่งมาริกาพูดอยู่บ่อยๆในคลิปเออก็ว่ากันไปเนี่ยใครจะไปคิดครับพี่ยศเนี่ยว่าเราจะได้เท่าไหร่วะแปดสิบอ่ารอบแรกใครจะไปนึกล่ะจ๊ะเนี่ยว่าเราจะได้ร้อยสี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอบนี้ใครจะไปนึกล่ะจ๊ะว่าเราจะเหลือแค่นี้นะครับท่านไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าโอ้ยจำลองศรีเมืองเคยโดนมาแล้วทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสวัสดีค่ะท่านทั้งหลายผมสมัครสุนทรเวชอดีตผู้ว่าราชการกทมที่ได้คะแนนเสียงล้านเศษนั้นประชากรไทยครับท่านผู้ชมโอ้ยทั้งกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อืมตามที่เคยเป็นมาครับท่านจากเกือบทั้งกรุงเทพทั้งกรุงเทพนั้นเนี่ยสมัครสุนทรเวชทำให้ดูครับท่านอีกอาทิตย์หนึ่งอีกสมัยหนึ่งละจ๊ะก็อื จบเหตุเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมจำลองศรีเมืองครั้งแรกเปิดตัวอย่างปังครับท่านรอบที่สองละจ๊ะเจอไข่ช่างโลนะครับท่านผู้ชมสกัดไว้เฮ้ยจำลองพาคนไปจุดๆๆอะไรประมาณนี้โอ้ก็หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยธนาธรเดือดไม่ทนนะเนี่ยโผล่หาเสียงกาฬสินธุ์ชี้นโยบายครบนะเนี่ยชูวิทย์ไล่ให้ไปอะไรวะเนี่ยเออเอออะไรวะ ต้องเป็นรัฐบาลให้ได้แล้วรอบนี้เออเงินกงสีจะหมดอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยโอ้ยอภิสิทธิ์ลั่นอีกยี่สิบปีกูจะกลับมาไม่ใช่ตรงตายก่อนเปล่าวะอ๋ออภิสิทธิ์ลั่นอีกยี่สิบวันพรรคประชาธิปัตย์ของเรานั้นเนี่ยอาจจะเป็นพรรคแกนนำนี้อยากกลับมาพิสูจน์อะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้เด็กพรรคประวิตรโวยนะครับท่านเฮ้ยตอนนี้โวยทำไมวะโวยเพราะว่าแม่ไม่มีอะไรอุดหนุนนะครับท่านผู้ชมหลังจากพลเอกประวิตรลาออกไปนะเนี่ยเฮ้ยมึงกับโดนลอยแพนะครับท่านผู้ชมแล้วทำไงดีไม่รู้เหมือนกันว่ะถ้าผมเป็นตีนุชเทียนทองหัวหน้าใหม่กูก็โอ้ย ถ้าเกิดเรารู้ว่าต้องเอาเงินไปทิ้งน้ำเราก็ควรจะทำอย่างอื่นนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยวิโรจน์ลักขณาอดิศรนะครับท่านผู้ชมลั่นไม่ทนครับท่านเตรียมไล่เช็คบิลพวกเพจ เอ ไอ นะเนี่ยเออปล่อยข่าวปลอมใส่ร้ายป้ายสีพรรคส้มได้อย่างไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบุญยฤทธิ์กูก็เพิ่งโดนจับไปนะเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็มาปั่นข่าวใส่ร้ายได้อย่างไรทันทีที่โดนจับไปมันก็ไม่ใช่คนของพรรคเราแล้วนะเนี่ยบุญยฤทธิ์สองหมื่นล้านครับท่านตำรวจตั้งข้อกล่าวหาเอาศาลออกหมายจับพัวพันยาเสพติดอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านคดีฟอกเงินแล้วตัวเองก็เคยนั่งในกรรมาธิการอะไรสักอย่างด้วยนะเนี่ยสำหรับบุญยฤทธิ์อ้าวศพแรกผ่านไปนะครับท่านผู้ชมตายแรกไม่เป็นไรตายใหม่ไม่ค่อยดีมาอีกแล้วโอ้ยอาทิตย์นี้เอ้ยว่ะ เออมันมาบ่อยไปนะครับท่านผู้ชมเอาสักพักมาแล้วไอ้ตากนะครับท่านจังหวัดตากไว้เฮ้ยก็โดนเว็บพนันไปอีกนะครับท่านผู้ชมพบสถานที่โอนเงินนะเนี่ยเหมือนกับให้อะไรวะคนที่ถูกรางวัลมาจากอาคารรัฐสภานะครับท่านไม่ใช่ว่ารัฐสภาเข้าไปนั้นนะแต่นี่มันเป็นสสอยู่นะครับท่านผู้ชมเขาออกมาบอกเขาเป็นผู้เล่นอย่างเดียวโอ้ยหนักแรงแล้วนะครับท่านผู้ชมแค่เล่นมันก็หนักแล้ว อืมเจี๊ยบเลยเดือดนะเนี่ยทำไมตำรวจเนี่ยจับเอ้ยไม่ใช่ทำไมไม่ยอมจับทีเดียวทำไมจับอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมแบบนี้กลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่หรือไม่เออไม่รู้เหมือนกันแต่อย่าพลาดเรื่องการเมืองเนี่ย โอ้โห โอ้เห็นเจี๊ยบไปเถียงกับทอมนี่แม่เห็นแล้วท้อแท้ท้อเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับท่านโดยตอนนี้รังสิมันต์โรมก็ออกมาโต้ชูวิทย์นะครับท่านผู้ชมปมบิ๊กโจ๊กอะไรประมาณนี้เจี๊ยบอมรัตน์ก็เดือดจัดนี่เห็นไหมเนี่ยชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ใส่ร้ายเรานะเนี่ยว่าเราเอาข้อมูลมาจากบิ๊กโจ๊กนะครับท่านผมก็นั่งนึกอืม เอาจากบิ๊กโจ๊กแล้วยังไงวะ ไอ้ก่อนหน้านี้นะครับท่านมันไม่จริงนะเนี่ยอ๋อประมาณว่าเขาต้องหามาเองนะครับท่านวิโรจน์เคยออกมาสำทับนะเนี่ยไอ้เพื่อไทยเหรอจะอภิปรายไม่ไว้วางใจอนุทินมีใครจะไปรู้เรื่องอะไรวะทุนเทามากกว่าวิโรจน์มากกว่ารังสิมันต์โรมนะครับท่านผู้ชมไอ้เชไอ้ใครแล้ววะ ไอ้บุญยฤทธิ์เนี่ยอยู่ข้างๆมันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไอ้นี่ใครแล้ววะ ไม่รู้ใครเลยเดี๋ยวไปชื่อพูดผิดนะครับท่านผู้ชม ไอ้จังหวัดตังจังหวัดเออไม่ใช่ตังไม่เกี่ยวในหัวชวนไม่เกี่ยวตาก เออประมาณนั้นแล้วกันวะ ก็โดนไปนะครับท่านผู้ชมแม่ป้ายหาเสียงก็ยังอยู่นะเนี่ยเฮ้ยอยากได้เหลือเกินอยากได้มาทำอะไรจ๊ะอยากได้มาสวัสดีพี่น้องประชาชนผมเบอร์ใช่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 พรรคอะไรวะเนี่ย พรรคไทยอ้างว้างอะไรสักอย่างหนึ่งอือหือแล้วกูเข้ามา Shopee ได้ไงวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเจ็บแล้วจำคือคนครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมติบุกฝนไม่มีเทานะครับท่านผู้ชมมีเทาเราเอาออกเท้งประกาศลั่นกลางเวทีดีเบตถามหัวหน้าพรรคต่างๆนะครับท่านเฮ้ย พวกท่านถ้าเกิดสมมติเนี่ยอีกในวันสองวันสาม สี่ ห้า หก เจ็ดวันนะเนี่ยก่อนถึงวันเลือกตั้งถ้าเกิดสมมติเจอหมายจับหมายจับออกมาแล้วแล้วก็โดนจับอะไรประมาณนี้สำหรับผู้สมัครสสพวกท่านจะทำอย่างไรในใจคงคิดเปล่าวะก็คงทำเหมือนคุณเท้งนั่นแหละ เนี่ยเห็นไหมห้าร้อยคนเราจะไปสกรีนทันที่ไหน ใช่ไหมครับเนี่ยวิโรจน์ซื้อกิฟเพนอ๋อไม่เกี่ยวคนละอันนะครับท่านแต่เจอแม่มึงเอ๋ยยื่นคางไปให้เขาบัตรชะออนนะครับท่านผู้ชมยังไงจ๊ะโอ้ผมก็ต้องลาออกสิครับเออใช่ถ้ามีคนนี่มึงต้องลาออกแล้วหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่อย่าให้ออกอยู่ดีแล้วนะครับท่านผู้ชมเท้งอยู่นี่ดีที่สุดเลยครับท่าน โอ้ยเห็นหน้าแล้ว ไอ้นั่นเลยนะครับท่านผู้ชมก็เตรียมรับแรงกระแทกครับท่านมาแล้วที่หนึ่งทุกโพลนะเนี่ยรอบก่อนทีหนึ่งแล้วเลือกตั้งวันนี้ชนะพรุ่งนี้เลือกตั้งวันนี้ชนะเมื่อวานเชียงใหม่หรือเชียงรายแล้วไม่รู้คาบ้านวันนี้โพลมาอีกแล้วประชากรทั้งหลายอยากได้เท้งเป็นนายกผมก็เฮ้ยสุดยอดมากเลยนะเนี่ยมีเทาไม่มีเรายังไงต่อเพราะมีเทาตำรวจสีกากีจับเทาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเทาแท้แทบไม่เหลือหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าอือหือคาที่นะครับท่านผู้ชมหน้าอยู่แบบเนี้ยเหรอ แล้วยศนันท์ล่ะจ้าอันนั้นก็โอดปราศัยเด่นขึ้นมาทุกวันนะครับท่านผู้ชมพูดจาฉะฉานน่าฟังที่สำคัญเลขดีด้วยนะครับท่านผู้ชมเลขอะไรจ้าเนี่ยเลขเบอร์เก้านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเบอร์เก้านี่มันจำได้แม่นเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยผมจำได้อยู่สองพรรคบัดตอนนี้จริงๆนะเนี่ยเฮ้ยพรรคไอ้โบเฮ้ยโบ เฮ้ยกูลืมพรรคมึงละโบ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 ขอโทษด้วยเออเดี๋ยวจะจำพรรคโบโบแล้วมาเล่าให้ฟังเบอร์เก้านะเนี่ยเพื่อไทยส่งประกวดนี้ทำไมมึงจับได้เบอร์สวยวะเนี่ยแล้วใครต่อจ๊ะบอกว่าลงเบอร์ยี่สิบเก้านะครับท่าน แกเปิดโอกาสคนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีพี่น้องประชาชนไงแบบว่า ผมอะไรวะอยู่จังหวัดชัยภูมิเป็นผู้สมัครผู้แข่งกล้าขายรองผมอะไรวะ กลับกลับยังไงข้าวหมอว่าลงสู้ๆอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแม่เทให้ทั้งใจเลยนะครับท่านผู้ชมพร้อมกับอะไรจ๊ะพร้อมกับใส่รอยยิ้มนะครับท่านเป็นผมผมลาออกสิเนี่ยสายตาสุดท้าย ภาพก็ตัดไปเท้งอยู่ กูไม่น่าถามเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆอันนี้คือลูกหยีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบนี่ไม่ได้ขายเป็นตัวนะครับท่านผู้ชมเราไม่สามารถขายเป็นตัวได้เดี๋ยวมือตัวเดียวไม่เคยพอเดี๋ยวจะมาทวงหน้าบ้านกันใหญ่ก็ไม่จำกัดคนละกี่ถุงสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางมีเราไม่มีเทานะครับท่านสุดเหงาตำรวจสีกากีเอาตัวไปอยู่ในคุกในตารางตอนนี้จะเป็นอย่างไรต่อจะโดนจับอีกหรือไม่ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าต้องจบการแถลงไขไปก่อนแล้วครับท่านสวัสดีครับผม